เมื่อนี้เสวิตจะพาพี่พาน้องมาเที่ยววัดโคสะพี่น้อง วัดโคสะนี่งามมากๆพี่น้องเอ้ยดีกว่าพี่น้องนี่ สิฮอดจะถึงกันได้พี่น้องเอ้ยสิฮอดถึงแล้วนี่ ซ่องทวินพาม่วนได้พาพี่น้องมาเที่ยววัดโคสะแล้ววันนี้พี่น้อง นี่บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อากาศก็ดีลมก็เย็นสบายนี่พี่น้อง โอ้ยใหญ่คักใหญ่พี่น้องใหญ่งาม งามเดี๋ยว สิวิจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงแบบพี่น้อง ขึ้นไปเทิงกัน นี่พี่น้อง มาครับนี่พี่น้อง ไปจังหวัดไหนพี่น้องเด้อ ไปทำการไปทำการ บรรยากาศสิกลับมากันสองสามคนนี่หลังพี่น้องเอง โอ้กับวัดงามงามพี่น้องเองวัดงาม บรรยากาศสิวิการมีโอกาส มาถ่ายคลิปวิดีโอไปฝากพี่ถ่ายลง YouTube พี่น้องฝากช่อง YouTube เลยเด้อพี่น้องเด้อทวินพาม่วน ทวินพาม่วนบรรยากาศ มา ถ่ายทำที่วัดโคสะพี่น้อง โอ้งามงามงามพี่น้องไปนำกันกับตะวินพี่น้องโอ้อ้าวพี่น้อง สวยงามมากๆเลยครับสวยงามมากๆเลยพี่น้องเอ้ยคนนะ เดี๋ยวเข้าไปทางในเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปทางในนำกันพี่น้อง นี่ ขอจอดรถจอดเรือก่อนพี่น้องมาห่มๆนี่ละพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยอ้าว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางในน้อยนึงนะพี่น้องเนาะเข้าไปทางในน้อยนึงเข้าไปนำกันแล้วก็ สิพาพี่พาน้องเข้าไปเมืองทางในนำกันนะมันสิงามใดๆพี่น้องงามส่ำใดนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่างามงามเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ชีวิตจะพาเขาไป ดูเขาไปชมทางในเนาะพี่น้องไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม